แจกเงิน หนึ่งพัน บาททั่วไทย เริ่มโอนวันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก ล่าสุดคลังเฉลยแล้ว ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ คลังเฉลยกรณีแจกเงินสด หนึ่งพัน บาททั่วไทย เริ่มโอนเข้าบัญชีพร้อมกันวันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก จริงหรือเปล่า ตามที่มีการแชร์ข้อมูลในสื่อโซเชียลเรื่องรัฐ แจกเงินทั่วประเทศ เริ่มวันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก นี้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากที่มีคลิปวิดีโอส่งต่อข้อมูลว่า รัฐเตรียมแจกเงินสดคนละ หนึ่งพัน บาท โอนให้พร้อมกันทั่วประเทศวันที่ สิบ กรกฎาคม หกหก นี้ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าเป็นข่าวสารที่เชื่อถือไม่ได้ และไม่ใช่ข้อมูลประกาศจากหน่วยงานรัฐ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมเอฟ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือ โทร หนึ่งหกแปดเก้า บทสรุปของเรื่องนี้คือ เป็นข่าวสารที่เชื่อถือไม่ได้และไม่ใช่ข้อมูลประกาศจากหน่วยงานรัฐ เนื่องจากรัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ